สวัสดีครับ JJ Trip ครับ วันนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวไหนครับพอดีต้องกลับ มาบ้านด่วนเลยครับเพราะว่าคุณยายเสีย ก็เดี๋ยวให้ชม บรรยากาศริมแม่น้ำน่านนะครับ ก็ วันนี้โกนหัวแล้วรอบวชเณรหน้าไฟ เดี๋ยวสัก พระฉันเพลเสร็จก็ เดี๋ยวผมก็บวชเณรหน้าไฟเสร็จ พอเผาฌาปนกิจเสร็จ ก็สึกแล้วก็ กลับไป ในตัวเมืองพิโลกครับพรุ่งนี้เช้าทำงานต่อ วันนี้ลามา3 วันแล้ว รวมวันหยุดตัวเองด้วยก็เป็น4 วัน ครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรให้เพื่อนๆดูกันเลยครับก็ ต้องติดภารกิจจริงๆแล้วก็ มันพูดไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศแม่น้ำน่านเลยกันตรงนี้ที่ผมยืนอยู่มันเป็นเหมือนแพเล็กๆครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแม่น้ำน่านนะครับ นี่เขาลองเครื่องเสียงกัน เข้าวิดีโอนิดหนึ่งนะ เนี่ยครับบรรยากาศแม่น้ำน่านตอนนี้มัน ลักษณะแม่น้ำมันไม่ได้เปลี่ยนไปแต่วิถีชีวิตของผู้คนมันเปลี่ยนไปครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนสมัยผมยังเด็กๆนี่มันจะมี เขาเรียกเขาหาปลากันมากกว่านี้อันนี้คือเงียบ เงียบเลยเพราะ ว่าปลาเดี๋ยวนี้มันหาซื้อได้แล้วมันก็ เลี้ยงรับประทานเองได้ น้ำก็แดงด้วย นี่ดู ผมลงมาตรงนี้ วัดจะอยู่เยื้องๆตรงนี้ ก็ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่า เดือนนี้แหละมีโปรแกรมจะไปเที่ยวอีก แต่ว่าที่ไหนก็ยังไม่บอกครับ แต่ว่า รับรองว่าสวยแน่ๆ ครับ ก็ลากันไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ